หลังจากที่พระเอกเริ่มทำการดูดซับพลังของเขา จนสามารถเลื่อนขั้นไปเป็นนักรบระดับ 8 ดาว รวมถึงนักรบระดับจิตวิญญาณ 8 ดาวได้ ในตอนนั้นเองพระเอกก็ยังสามารถที่จะสร้างตราประทับจิตวิญญาณโลหิตนะครับ เพื่อทำการควบคุมสัตว์อสูรและก็สามารถสร้างหุ่นเชิดได้อีกด้วย ตัวเขานั้นก็ได้เริ่มทำการนำเอาโอสถวัตถุดิบสมุนไพรทั้งหมดที่เขานั้นเตรียมมา ในการสร้างหุ่นเชิดขึ้นมานะครับ เริ่มทำการสร้างมันขึ้นมาในทันที โดยวัตถุดิบในการสร้างหุ่นเชิดของเขานั้น มันก็จะเป็นกระดูกของพวกสัตว์อสูรนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถได้กระดูกของพวกมันมาได้ หลอมรวมเข้ากับโลหิตจิตวิญญาณที่เขานั้นสร้างขึ้นมา มันก็จะสามารถสร้างเป็นสัตว์อสูรขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับผม ในตอนเองพระเอกก็ได้เริ่มทำการกลั่นมันขึ้นมาในทันทีนะครับ โดยเคล็ดลับมันก็จะคล้ายๆกับการกลั่นอาวุธขึ้นมานะครับผม แต่จะเป็นเพียงแค่การกลั่นสัตว์อสูรขึ้นมาเท่านั้น จนระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปนานพอสมควรนะครับ พระเอกก็สามารถทำมันได้สำเร็จจริงๆ สัตว์อสูรที่เขานั้นสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ มันก็จะคือสัตว์อสูรหมาป่านะครับ เป็นหุ่นเชิดของเขาที่จะใช้ในการต่อสู้ เจอกับศัตรูนั่นเองนะครับผม ซึ่งทางด้านของพระเอกที่ได้เห็นมันแล้วก็รู้ได้เลยครับผมว่าตัวมันนั้นแข็งแกร่งมากๆ ถ้าเกิดว่าเขานั้นพอที่จะสามารถมีเวลาในการสร้างมันขึ้นมาแล้วล่ะก็ เกรงว่าก็คงจะไม่มีใครกล้าต่อกรกับเขาได้เหมือนกันนะครับผม พระเอกก็ได้ทดลองพลังของมันดูนะครับ โดยการใช้หมัดเพลิงของเขาทำการเข้าโจมตีปะทะพลังกับมันไปนะครับผม ซึ่งการปะทะพลังในครั้งนี้ ตัวมันก็ยังสามารถต้านทานการโจมตีของพระเอกได้ ซึ่งการโจมตีนี้แม้แต่กระทั่งในระดับปรมาจารย์ขั้น1ดาวนะครับ ก็ยากที่จะสามารถรับการโจมตีนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าสัตว์อสูรนี้สามารถป้องกันการโจมตีของเขาได้ แถมก็ยังทำให้ตัวเขานั้นถอยหลังไปอีกนิดนึงอีกด้วยนะฮะ เรียกได้เลยว่าเป็นสัตว์อสูรระดับขั้นปรมาจารย์ขั้น1ดาว ก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้เหมือนกัน พระเอกก็รู้สึกดีใจเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเกิดว่าในอนาคตตัวเขานั้นสามารถสร้างสัตว์อสูรพวกนี้ขึ้นมาเยอะๆแล้วล่ะก็ มันก็จะเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งอีกกองกำลังหนึ่งของเขา ในการจัดการกับศัตรูได้เหมือนกันนะครับ และหลังจากที่พระเอกได้สร้างสัตว์อสูรไปจนเสร็จสับแล้วเรียบร้อยนะครับหรือว่าหุ่นเชิดของเขาจนเสร็จสับแล้วเรียบร้อย ตัวเขาก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากด้านนอกเหมือนกันนะครับ เพราะตัวเขาใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ2 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ในการหลอมโอสถรวมถึงสร้างหุ่นเชิดของเขาในครั้งนี้ แถมเมื่อพระเอกมุ่งเดินทางออกมายังด้านนอก พระเอกก็ได้มาเจอกับแม่นางลู่ซินทงนะครับ ตัวเธอก็เป็นห่วงพระเอกมากๆเลยครับเพราะพระเอกนั้นหายตัวไปหลายวันเลยทีเดียว ในการเก็บตัวในการปิดด่านในครั้งนี้ พอได้มาเจอกับพระเอกแต่เธอก็ต้องรีบเข้ามากอดพี่ชายสุดรักของเธอเลยทีเดียวเนี่ยแถมทางด้านของนายน้อยจาง ตัวเขานั้นก็ได้มาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสำนักแล้วนะครับ เป็นเรื่องราวที่กำลังวุ่นวายในตอนนี้ เกี่ยวกับท่านเจ้าสำนักคนเก่านะครับ โดยปกติแล้วเหล่าศิษย์สาวกในสำนักของพวกเขานั้น มันก็จะต้องมีโอสถในการแจกจ่ายในทุกๆ1 ปีนะครับผม แต่เนื่องด้วยที่สำนักของพวกเขานั้นตกอับเป็นอย่างมาก เป็นผลก็เลยไม่ได้มีโอสถมากพอในการแจกจ่ายให้กับเหล่าศิษย์สาวกภายในปีนั้นจึงทำให้หลังจากที่ผ่านระยะเวลามาเกือบ 5 ปีนะครับผม พวกเขาก็จะต้องมีสัญญาในการแจกจ่ายโอสถให้กับสาวเหล่าสาวกในสำนักอีกคนละ1เม็ดนะฮะเป็นโอสถระดับ2ถ้าเกิดว่ารวมกับโอสถระดับ1อันเก่าก็จะเป็นคนละ2เม็ดนั่นเองนะครับแต่ว่าในตอนนี้ก็เกิดปัญหาใหญ่แล้วเพราะเจ้าสำนักของพวกเขานั้นก็ได้ตายไปแล้วในตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่เหล่าทัพโซเท่านั้นที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะฮะพวกเขาเองก็เป็นเรื่องยากมากๆที่จะให้เหล่าโอสถมากมายให้กับเหล่าศิษย์สาวกอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกคัดเลือกเจ้าสำนักคนใหม่ไปก่อนเท่านั้นนะครับจึงให้ผู้คนในตอนนี้เป็นจำนวนมากเหล่าศิษย์สาวกมากมายหลายร้อยคนก็ได้ไปล้อมรอบหน้าห้องโถงประจำสำนักเอาไว้เพื่อทวงโอสถที่สำนักเฟยลิงของพวกเขานั้นติดค้างพวกเขาเอาไว้นั่นเองนะครับซึ่งในปีก่อนๆเองนะฮะคนที่ไม่ได้รับโอสถนะครับพวกเขานั้นก็ได้ลาออกจากสำนักไปนับครึ่งเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าในปีนี้ไม่ได้มีโอสถให้แก่พวกเขาแล้วก็คนจำนวนมากคงจะต้องออกจากสำนักไปสำนักของพวกเขาก็อาจจะต้องตกต่ำอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนเองพระเอกก็เลยแบบว่าไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพราะตัวเขาก็ไม่ได้มีเรื่องวุ่นวายและก็ไม่ได้เป็นสาวกแท้ๆของสำนักแห่งนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขานั้นก็ยังมีเรื่องสนุกเหมือนกันในการปั่นหัวเหล่าทั้งโซนในสำนักนั่นเองนะครับพระเอกเลยได้มุ่งเดินทางไปที่ห้องโถงประจำสำนักไฟลิงในทันทีโดยในตอนนั้นเองทางด้านของเหล่าศิษย์สาวกต่างๆนะครับพวกเขาก็ได้มาร้องเรียนต่อท่านอาวุโสโจรวมถึงเซาโซฟางและก็ท่านโซสาวสุดสวยหรือว่าท่านโซเจิ้งนะครับก่อนหน้านี้ทำตัวละครผิดไปนะฮะที่จริงแล้วตัวท่านโซเจิ้งเองจะเป็นตัวละครผู้หญิงนะฮะซึ่งทางด้านของเหล่าศิษย์สาวกมากมายก็ได้มาร้องเรียนนะฮะเรื่องที่พวกเขานั้นควรจะได้จะเป็นโอสถระดับ2รวมถึงโอสถระดับ1นะฮะถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ได้โอสถในครั้งนี้พวกเขาก็จะออกจากสำนักเหมือนกันแต่ทางด้านของท้าวโสหวงเองก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าขอเลื่อนระยะเวลาไปอีกนิดนึงได้ไหมเพราะในตอนนี้ท่านเจ้าสำนักของพวกเราเพิ่งได้ตายไปพวกเราก็ควรจะไว้อะไรพวกเขาก่อนและสิ่งที่พวกเจ้านั้นควรจะได้เป็นโอสถระดับ2 1เม็ดและก็โอสถระดับ1 1เม็ดข้าจะให้พวกเจ้าทั้งหมดอย่างแน่นอนขอเพียงแค่พวกเจ้ารอเท่านั้นแต่ว่าก็จะมีเสียงเสียงหนึ่งนะครับได้ตะโกนขึ้นมาว่าพวกเราเพียงแค่อยากจะได้โอสถระดับ2กับโอสถระดับ1ในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเราเพราะถ้าเกิดว่าพวกเรามีความแข็งแกร่งพอพวกเราก็จะไปแก้แค้นให้กับท่านเจ้าสำนักได้เหมือนกันโดยเสียงนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นทางด้านของเสียงของพระเอกของเรามาที่นี่เพื่อปั่นประสาทโดยตรงให้ผู้คนมากมายในสำนักนี่ฮะทำการลุมประนามลุมด่าเหล่าทั้งโซนจากสำนักไฟลิงแห่งนี้นั่นเองนะครับจึงไม่ทุกคนจะได้ยินเสียงพระเอกพูดแบบนี้พวกเขานั้นก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับพวกเขาก็อยากจะได้โอสถมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองเพื่อที่จะทำให้เหล่าสำนักของพวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นจะไม่มีสำนักใดๆมากล้าต่อกรต่อแย่พวกเขาอย่างแน่นอนนะฮะแต่ไม่ในตอนนี้เหล่าผู้คนมากมายก็ได้แบบมีเสียงขึ้นมาอีกครั้งนะครับ จนทางด้านของท่านโซโจรวมถึงท่านโซหวง พวกเขาที่ได้ร่วมมือกันอยู่แล้วในการจัดการกับท่านเจ้าสำนักคนก่อนนะครับในตอนนั้นเองก็มีสีหน้าที่ไม่พอใจมากๆนะครับหลายครั้งแล้วที่พระเอกหักหน้าพวกเขาแบบนี้ ในตอนนั้นเองก็คงจะต้องหาวิธีในการจัดการกับพระเอกให้ได้โดยเร็วที่สุดเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็สำนักของพวกเขา มันก็คงจะต้องวุ่นวายอีกต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ ตัวเขาก็เลยได้ปราบการบอกกับทุกคนไปข้ามีวิธีหนึ่งที่อยากจะให้พวกเจ้านั้นได้รับโอสถครบถ้วน ก็คือในตอนนี้เจ้าสำนักของพวกเรานั้นได้ตายไปแล้ว และปลายสำนักก็ยังไม่ได้มีอยู่อีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าคัดเลือกเจ้าสำนักคนใหม่แล้วล่ะก็ ในครั้งนี้พวกเจ้าก็อาจจะได้โอสถทั้งหมดเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเจ้านั้นยอมให้พวกเรานั้น กลายเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ในครั้งนี้ โดยการโหวตเลือกพวกเจ้าเนี่ยว่าพวกเจ้าจะโหวตใครสำหรับท่านโซทั้ง 3 คนนะครับผม ซึ่งทางด้านของท่านโซโจก็ได้เสนอชื่อเลยครับผม คนที่มีความเหมาะสมมากที่สุดในการเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ก็จะเป็นท่านโซหวง พวกเจ้ามีความเห็นว่ายังไงล่ะในรายเองทุกคนถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะยังรักท่านเจ้าสำนักคนเก่าอยู่นะฮะ แต่ว่าท่านเจ้าสำนักคนเก่านั้นได้ตายไปแล้วนะครับ แต่พวกเขาเองก็ไม่ได้ชอบเหล่าทัพโซกลุ่มนี้เหมือนกัน เพราะหลังจากที่พวกเขานั้นได้รับบาดเจ็บ มีคนมากมายบุกเข้ามาโจมตีพวกเขา เหล่าทัพโซพวกนี้ก็ไม่ได้เคยดูแลใยดีพวกเขาเลยแม้แต่น้อย เป็นบทที่ทำให้พวกเขาก็เลยไม่อยากเลือกนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเลือกอีกต่อไป เพราะไม่มีใครคนอื่นให้พวกเขาเลือกนั่นเองนะครับผม ทางด้านของพระเอกเองก็ได้เสนออีกชื่อหนึ่งทำไมไม่ให้ทัพโซเจิ้งล่ะ เพราะทัพโซเจิ้งเป็นน้องชายโดยตรงของท่านเจ้าสำนักคนเก่า ถ้าเกิดว่าให้เธอเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ก็อาจจะเป็นเรื่องดีต่อสำนักของพวกเราก็เป็นได้ แต่ว่าทัพโซทั้งสองก็ได้บอกไปว่าในกฎในสำนักของพวกเราไม่สามารถให้ผู้หญิงกลายเป็นเจ้าสำนักได้ ถ้าเกิดว่าตัวเธอนั้นเกิดมาเป็นผู้ชายเกรงว่าตัวเธอก็อาจจะได้กลายเป็นเจ้าสำนักเหมือนกันซึ่งให้ทางด้านของพระเอกก็ถึงกับไม่พอใจเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าแปลกประหลาดมากๆนะครับผมผู้หญิงก็เหมือนคนคนหนึ่งทำไมจะไม่สามารถกลายเป็นเจ้าสำนักได้ช่างเอารัดเอาเปรียบผู้หญิงเยี่ยงนักจึงทำให้ทางด้านของพระเอกก็เลยแบบว่าคิดน้อยคิดยากนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าทั้งโซเจิงและก็ท่านโซโจได้กลายเป็นเจ้าสำนักแล้วล่ะก็เกรงว่ามันก็คงจะต้องเป็นเรื่องยากมากๆนะครับที่เขานั้นจะสามารถแก้แค้นให้กับเจ้าสำนักคนเก่านะฮะแถมตัวเขานั้นก็ยังทำให้เราโซพวกนี้ผิดใจอีกด้วยเกรงว่าคงจะต้องมีที่ยืนยากในสำนักแห่งนี้เหมือนกันนะครับพระเอกก็พยายามที่จะหาวิธีในการขัดขวางให้ได้ถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ทางด้านของนายน้อยจางเองตัวเขานั้นก็ได้ป่าวประกาศบอกกับทุกคนไป ตัวข้าก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งที่อยากจะเสนอให้กับทุกคนได้รับรู้ในการวางใจจากทุกคน เพราะถึงแม้ว่าเจ้าสำนักคนใหม่นั้นจะมีความแข็งแกร่งมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าถูกยอมรับนับถือจากผู้คนในสำนักของพวกเขานั้นก็จะก้าวหน้าต่อไปได้เหมือนกัน โดยคนที่เขานั้นเสนอชื่อจะเป็นศิษย์น้องของเขาหรือว่าพระเอกของเรานั่นเองนะฮะซึ่งทำให้ทุกคนที่ยินชื่อของพระเอกนะฮะที่ได้ถูกเสนอขึ้นมาให้กลายเป็นเจ้าสำนัก พวกเขานั้นก็ไม่ได้ขัดแย้งแต่อย่างใด เพราะในตอนนั้นเองหลังจากที่กลุ่มของนิกายลัวเซินนะครับผมได้บุกเข้ามาเพื่อโจมตีพวกเขา มันก็ยังมีพระเอกที่คอยไปช่วยเหลือพวกเขา และก็จัดการไล่พวกนั้นออกไป แถมในตอนที่พวกเขานั้นได้รับบาดเจ็บ พวกเขาเองก็ยังถูกช่วยเหลือจากพระเอก โดยการได้กินโอสถระดับ2อีกด้วย ซึ่งเป็นโอสถที่พวกเขานั้นเป็นเรื่องยากมากๆนะครับที่จะหาซื้อมันมาได้โดยตรงนะฮะในตอนเองผู้คนนับร้อยก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดนะครับ พวกเขานั้นก็ได้เสนอชื่อให้พระเอกอย่างเป็นเอกฉันท์ให้พระเอกเป็นเจ้าสำนักคนต่อไปเหมือนกันนะครับ ทางด้านของพระเอกก็ถึงกับต้องยิ้มแก้มปิเลยทีเดียว ไม่คิดเลยว่าคนนับร้อยนับสำนักจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้มากมายขนาดนี้ ทั้งๆที่เขานั้นได้เข้ามาในสำนักแห่งนี้ได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับ จึงทำให้ทางด้านของท่านโซหวงรวมถึงท่านโซโจทั้งสองเองก็มีสีหน้าที่เป็นกังวลเป็นอย่างมากนะครับโกรธแค้นโกรธเคืองพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในครั้งนี้พระเอกได้กลายเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ พวกเขาก็เลยอยากที่จะคิดหาวิธีในการขัดขวางพระเอกนะครับ โดยการพูดบอกกับทุกคนว่า ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากกลายเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ในตอนนี้ เจ้าจะต้องมีโอสถระดับ2ในการแจกจ่ายให้กับผู้คนเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเจ้ามีโอสถระดับ2รวมถึงโอสถระดับ1สามารถแจกจ่ายให้ครบทุกคนแล้วล่ะก็ ตัวข้าก็จะไม่ขัดแย้งในการเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ของเจ้าในครั้งนี้เหมือนกัน เจ้ากล้าไหมล่ะหรือว่าเจ้าน่ะไม่มีโอสถ ถ้าเกิดว่าเจ้าน่ะไม่มีโอสถ เจ้าก็จะไม่ได้กลายเป็นเจ้าสำนักแห่งนี้นะครับ ซึ่งทางด้านของพระเอกก็คิดน้อยคิดใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะมีโอสถมากมายมากพอในการแจกจ่ายให้กับทุกคนก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเงินทองที่จะต้องจ่ายไปในการแจกจ่ายโอสถนั้น หลายๆหมื่นเหรียญทองเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้คุ้มค่ามากๆ ในการเป็นเจ้าสำนักเล็ก ๆ แห่งนี้นะฮะ แต่ทางด้านของพระเอกเองก็แบบว่ายังคิดไปอีกหนึ่งมุมนะครับผม ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นไม่ได้กลายเป็นเจ้าสำนัก ท่านโสห่วงรวมถึงท่านโสโจได้กลายเป็นเจ้าสำนักแล้วล่ะก็ ตัวเขาเองก็คงจะมีจุดยืนยากในสำนักแห่งนี้นะครับ สุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้ตอบตกลงไป เรื่องโอสถระดับ2ระดับหนึ่งนั้นข้านั้นไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว เพราะข้ามีโอสถมากพอในการแจกจ่ายให้กับทุกคนเหมือนกัน ก่อนที่พระเอกจะดึงเอากระเป๋าสมบัติของเขาออกมานะครับ ซึ่งในกระเป๋าสมบัตินั้น มันก็จะเป็นโอสถที่เขานั้นสามารถหลอมรวมมาได้ รวมถึงสามารถปนเหล่าผู้คนแข็งแกร่งมากมายในป่ากูตูมาได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นวันที่จะต้องใช้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเขาน่าจะรู้สึกเสียดายนะครับ เพราะถ้าเกิดว่านำไปขาย คงจะได้ราวๆประมาณ 40,000 เหรียญทองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นไม่เอามาดูดซับพลังในตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อเขาอีกแล้วนะครับ ในการแจกจ่ายเพื่อแบบว่าผลกำไรในอนาคต มันคงจะต้องเป็นเรื่องดีเหมือนกัน พระเอกก็ได้เรียกเหล่าศิษย์มากมายนะฮะมาต่อแถวกัน ในการรับโอสถระดับ2โอสถระดับ1จากเขานะครับ ซึ่งทุกคนในตอนนี้ก็มีสีหน้าที่ดีใจมากๆนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าพระเอกได้กลายเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ของพวกเขา สำนักของพวกเขามันคงจะต้องเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะฮะในแต่เองพวกเขานั้นก็ต้องรีบมาต่อแถวเอาโอสถจากเพกไปนะครับโดยทุกคนก็จะได้โอสถกันครบถ้วนเนี่ยคนละ2เม็ดเนี่ยเป็นโอสถระดับ2ขั้นต่ำ1เม็ดและก็โอสถระดับ1ขั้นสูงอีก1เม็ดเนี่ยรวมกันก็จะเป็น2เม็ดนั่นเองนะครับทุกคนก็ต่างกันมีสีหน้าที่ดีใจมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่คิดเลยว่าพวกเขานั้นจะสามารถได้โอสถจากสำนักไฟหลิงแล้วแถมก็ยังเป็นศิษย์ใหม่จากสำนักที่ได้มาให้พวกเขาอีกด้วยนี่ฮะส่วนทางด้านของเหล่าศิษย์สาวกของท่านโสเจิ้งพระเอกนั้นก็ให้เธอไปนะครับโดยท่านโสเจิ้งก็จะมีศิษย์สาวกทั้งหมด3คนเกิดเป็นศิษย์ผู้หญิงทั้ง3คนเลยนะครับแต่ละคนก็จะมีหน้าตาสวยสดงดงามเลยก็ว่าได้พระเอกก็ได้นำเอาโอสถที่พวกเธอนั้นต้องการนะครับไปส่งมอบให้กับพวกเธอพวกเธอก็จะมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับที่ได้โอสถมาในครั้งนี้เหมือนกันแต่ว่าคนที่พิเศษมากที่สุดนะครับจะเป็นพี่สาวฝั่งสุดสวยนะฮะรวมถึงนายน้อยจางนายน้อยจางก็จะได้โอสถระดับ2ขั้นสูงสุดนะครับรวมถึงพี่สาวฝั่งสุดสวยก็จะได้โอสถระดับ2ขั้นสูงสุดในการบ่มเพาะพลังในครั้งนี้ปกติทุกคนจะได้โอสถระดับต่ำขั้น2 1เม็ดนะฮะแต่ว่าพี่สาวฝั่งรวมถึงนายน้อยจางก็จะได้รับโอสถระดับ2ขั้นสูงสุดนะครับพี่สาวฝั่งกรณีตัวเธอนั้นก็ปิงพระเอกอยู่แล้วนะฮะหลังจากที่พระเอกสามารถจัดการกับเหล่าศิษย์สาวกจากนิกายอื่นไปได้พอได้โอสถระดับ2จากพระเอกในตอนนี้ก็ปิงพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับว่าจะแอบชอบพระเอกไปอีกหนึ่งคนแล้วนะฮะพระเอกก็พอจะสามารถสัมผัสได้ในจุดๆนั้นเหมือนกันนะครับแม้แต่ทางด้านเท้าโซเจิ้งเองตัวเธอเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าพระเอกจะสามารถหาโอสถระดับ2รวมถึงโอสถระดับ1มาแจกจ่ายให้กับทุกคนได้นะฮะถือได้เลยว่าต่อชะตาสำนักของพวกเขาให้คงรอดต่อไปนะฮะตัวเธอก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวพระเอกมากครับไม่คิดเลยว่าศิษย์ของลู่ชิงผู้นี้จะเก่งกาจและอัจฉริยะมีพรสวรรค์ความสามารถความคิดเหมือนกับผู้ใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมตัวเธอก็ตั้งความหวังให้กับเอกกลายเป็นเจ้าสำนักคนใหม่ได้ต่อไปนะครับแถมก็ดูเหมือนว่าทางด้านของท่านโซโจรวมถึงท่านโซหวงทางสองที่ก็มีสีหน้าที่เครียดมากๆนะครับแม้แต่ทางโอสถระดับ2พระเอกก็ยังสามารถที่จะหามาได้ในตอนนี้กลายเป็นเจ้าสำนักโดยตรงเต็มตัวนะครับแต่พวกเขานั้นก็ยังได้กล่าวบอกกับพระเอกไปในการเป็นเจ้าสำนักของเจ้าเป็นเจ้าสำนักเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นเพราะตัวเจ้าก็ยังไม่ได้มีป้ายสำนักในการแสดงตัวตนว่ากลายเป็นเจ้าสำนักจริงๆถ้าเกิดว่าเจ้าอยากกลายเป็นเจ้าสำนักแห่งนี้จริงๆแล้วล่ะก็ตัวเจ้าจะต้องหาป้ายสำนักมาให้ได้เท่านั้นซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าไม่สามารถหาป้ายสำนักมาได้และพวกเราสามารถหาป้ายสำนักมาได้สุดท้ายแล้วการเป็นเจ้าสำนักคนไหมมันจะต้องตกเป็นของพวกเราอยู่ดีนะฮะทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้เป็นกังวลอยู่แล้วนะครับตัวเขาก็ไม่ได้บอกใครไปนะว่าที่จริงมีเจ้าสำนักเฟยลิงอยู่แล้วในมือนะครับแต่ก็ไม่ได้อยากที่จะแสดงออกมาให้กับทุกคนได้เห็นเท่านั้นนะฮะและหลังจากที่ทุกคนได้รับโอสถกันเสร็จสับแล้วเรียบร้อยการจนเสร็จสับแล้วเรียบร้อยทุกคนก็ได้แยกย้ายออกจากกันไปนะฮะงานของท่านโซโจท่านโซหวงในตอนนี้เครียดจัดเลยทีเดียวนะครับมีความแค้นต่อพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจะหาโอกาสในการจัดการกับพระเอกให้ได้เหมือนกัน อย่าให้มีที่ยืนอยู่ในสำนักเฟยหลิงแห่งนี้อีกต่อไปนะครับแต่วัน EP นี้ก็จบกันก่อนนะครับสำหรับ EP part ที่ 37 นะครับทุกคน part หน้า EP หน้าตอนหน้าเดี๋ยวรีบต่อทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับซึ่งก็กำลังสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะครับตอนหน้า EP หน้าเดี๋ยวรีบต่อให้ไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจหรือว่าสามารถ Super Thanks สนับสนุนกันได้นะฮะสำหรับคนที่ donate มาเนี่ยทุกๆคลิปเลยนะครับผมขอขอบคุณมากมาในที่นี้ด้วยนะครับสวัสดี